สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองน้องๆ FC แล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนนะครับนะวันนี้อาจารย์ก็มาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับ การสอบตำรวจหญิงนะครับนะหรือ น้องๆผู้ชายที่ถามมาการสอบตำรวจสายปราบปรามชายนะครับนะ อาจารย์ที่ทราบคือข่าวไม่เป็นทางการนะครับ เน้นย้ำนะครับ ข่าวไม่เป็นทางการนะครับ ปีนี้เปิดสอบไหมมีแต่ไม่เป็นทางการนะครับ ไม่เป็นทางการนะครับ มีท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่โทรมาสอบถามอยู่ก็หลายท่านอยู่นะครับ แล้วน้องที่ แอด คุยทาง inbox ในเพจสอบนายสิบตำรวจอโอ81ก็ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่า สรุปสอบวันที่เท่าไหร่เดือนไหนยังไง อันนี้อาจารย์ไม่ทราบจริงๆ ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบ มีแต่ข่าวไม่เป็นทางการว่า จะเปิดสอบแน่นอน นะครับ จะเปิดสอบแน่นอนนะครับ ถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่โทรมาสอบถามวันไหนยังไง เดือนไหนวันที่เท่าไหร่เอาให้ชัดเจนนี้อาจารย์ไม่ทราบนะครับ ตอบได้คำเดียวว่าอาจารย์ไม่ทราบ ยังไงให้ท่านผู้ปกครองน้องๆนะครับ ไปติดตาม ทางเพจกองการสอบนะครับ หรือทางเว็บไซต์กองการสอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะเป็นข่าวที่เป็นทางการและถูกต้องที่สุดนะครับ ส่วนคุณพ่อคุณแม่โทรมาสอบถามว่าอาจารย์ คอร์สติวของอาจารย์เนี่ยเปิดหรือยัง เปิดทุกเดือนนะครับ อาจารย์เปิดติวสอบตำรวจทุกเดือนเน้นนะครับ เปิดทุกเดือน ถ้าเดือนไหนอาจารย์จะหยุด อาจารย์จะแจ้งไว้ในเพจสอบนายสิบตำรวจอโอ81นะครับ ให้ทราบล่วงหน้า 1 เดือนนะครับ ให้ทราบล่วงหน้า 1 เดือนนะครับนะ อันนี้คือที่คุณพ่อคุณแม่ถามกันขึ้นเข้ามานะครับ ใน inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามเบอร์อาจารย์นะครับ อย่างเมื่อเช้าก็มีโทรมา2ท่านนะครับนะ ว่า รายละเอียดอันนี้อาจารย์ไม่ทราบ แต่ อาจารย์เป็นติวเตอร์ โรงเรียนติวของอาจารย์เปิดติวหรือยังครับ โรงเรียนติวของอาจารย์เปิดติวหรือยังคะ เปิดแล้วนะครับ เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์เปิดทุกเดือน เปิดสอนทุกเดือนนะครับ คำถามที่2ที่คุณพ่อคุณแม่ถามมา และน้องถามมาว่า อาจารย์รับนักเรียนติวเยอะไหมอาจารย์จะบอกเลยค่ายติวอาจารย์เป็นค่ายเล็กๆ ปัจจุบันอาจารย์มีนักเรียนอยู่แค่2คนนะ มีแค่2คนเองนะ ณวันนี้คือวันที่10 กุมภา โทษที10 มีนา 2564 อาจารย์ยังมีนักเรียนอยู่แค่2คนนะครับนะ ทีนี้ถ้าน้องๆท่านไหนท่านผู้ปกครองท่านไหนนะครับ มีความพร้อม และสนใจจะมาเรียนติวที่ค่ายโอภาสคาเด็ทเพชรเกษม 81 แห่งนี้ น้องๆก็สามารถ จองคอร์สเรียนเข้ามาได้นะครับ นะโดยอาจารย์จะโพสต์วิธีการจองลงไปในเพจนะครับ นะ อย่างน้องๆเจออาจารย์บน YouTube เนี่ยบางคนก็จะขอ เบอร์โทรอาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะมีโพสต์ลงไปข้างล่าง YouTube อยู่แล้วนะฮะนะก็จะโพสต์บอกลงไปอยู่แล้วนะครับนะ ส่วนคำถามที่4นะครับที่ถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่า อาจารย์สอนกี่วิชา อย่างนี้นะครับ อาจารย์สอนกี่วิชาสรุปก่อนตำรวจสายอำนวยการทั้งชายและหญิงสายอำนวยการสอบ6วิชาไม่มีพละ นะครับ สอบ6วิชาสายอำนวยการชายหญิงสอบ6วิชาไม่มีพละ สอบตั้งแต่อายุ18ถึง35ปีบริบูรณ์นะครับนะ ไม่มีพละสอบตั้งแต่18จนถึง35ปีบริบูรณ์นะครับ ทีนี้น้องถามกันเข้ามาอีกว่าอาจารย์สอนกี่วิชาอาจารย์สอนให้ครบ7วิชาเลยนะครับจริงๆมัน6วิชาสอบเนี่ยแต่สอน7วิชาคือเพิ่มกฎหมายเข้าไปอีก1วิชานะครับนะเผื่อน้องๆบางคนเนี่ยอยากไปสอบสายปราบปรามหญิงนะครับอาจารย์ก็จะเสริมวิชากฎหมายให้นะครับนะ อันนี้เป็นคำถามที่4นะครับ คำถามที่5อาจารย์เปิดติวมานานหรือยังครับเปิดติวมานานหรือยังคะ อันนี้อาจารย์สอนรุ่นแรกๆเลยใน10ตำรวจสอนรุ่นแรกๆเลยตั้งแต่ปี 2556 นะครับนะ2555 56 ช่วงนั้นนะครับก็มีลูกศิษย์มาเรียนแค่คนเดียว นะครับแล้วก็สอบติดคนเดียวนะครับนะมีลูกศิษย์มาเรียนคนเดียวก็สอบติดคนเดียวนะครับ มาปี 2557 มีลูกศิษย์มาเรียนอยู่3คน ก็สอบติด3คนนะครับ2558 มีลูกศิษย์มาเรียนอยู่แค่6คนก็สอบติด6คนนะครับแล้วก็ไล่มา59 60ก็ติดกันมาทุกปีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะ และคำถามที่6อาจารย์การันตีถ้ามาติวกับอาจารย์มาติวที่ค่ายติวกับอาจารย์ อาจารย์มีการันตีไหม มีคืนเงินให้ไหม ถ้าเด็กสอบไม่ติดเด็กสอบไม่ติดอาจารย์จะรับผิดชอบไหม อันนี้อาจารย์บอกเลยนะ อาจารย์ไม่ได้การันตีนะครับไม่ได้การันตีใดๆทั้งสิ้นนะสอบไม่ติดก็ให้น้องพยายามต่อไปนะครับนะเพราะว่าค่ายติวเราเป็นค่ายเล็กๆนะครับนะเราเป็นค่ายเล็กๆอาจารย์ไม่ได้การันตีว่าสอบไม่ติดแล้วยินดีคืนเงินหรือไม่ได้การันตีเลยว่า สอบไม่ติดแล้วจะให้น้องเนี่ยมาเรียนฟรีหรืออะไรไม่มีนะครับ มีแต่ การันตีด้วยผลงานลูกศิษย์ เก่าของอาจารย์ที่สอบติดตัวจริงทุกรุ่นทุกปีนะครับนะการันตีด้วยผลงานของลูกศิษย์อาจารย์ ที่สอบติดตัวจริงทุกรุ่นทุกปีนะครับ อันนี้อาจารย์เก็บข้อมูลไว้สามารถตรวจสอบได้นะครับนะอาจารย์มีเก็บข้อมูลไว้นะครับและสามารถตรวจสอบได้นะครับนะต่อมาคำถามที่7ที่น้องถามกันเข้ามาว่ามีรอยสัก ผมสอบได้ไหมหนูสอบได้ไหมถามเรื่องรอยสักนี่เยอะมากนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ แพทย์ผู้ตรวจนะครับขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแพทย์ผู้ตรวจนะครับนะ อันนี้ขึ้นอยู่กรรมการแพทย์ผู้ตรวจอาจารย์ตอบให้ไม่ได้เพราะอาจารย์เป็นแค่ติวเตอร์ เป็นครูเอกชนนะครับอาจารย์ไม่ได้รับราชการเป็นแค่ติวเตอร์เป็นครูเอกชนนะครับ ซึ่งน้องถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันเป็นคำถามที่8ว่า อาจารย์รับราชการตำรวจหรือเปล่า อาจารย์รับราชการทหารหรือเปล่าไม่ได้รับราชการนะครับอาจารย์เป็นอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยเอกชน และเป็นอดีตอาจารย์โรงเรียนเอกชนนะครับ นะ แต่ใจรักการสอนนะครับรักการสอนอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ทิ้งเรื่องการสอนไม่ได้ทิ้งเรื่องการปั้นลูกศิษย์ไม่ได้ทิ้งเรื่องการที่จะพัฒนาเด็กไม่ได้ทิ้งเรื่องการที่จะพัฒนาคนที่จะสอบให้ติดรับราชการไม่ได้ทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับอาจารย์ก็ทำของอาจารย์มาเรื่อยๆนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นความชอบของครูนะครับชอบที่จะให้ความรู้ชอบที่จะสอนชอบที่จะ ปั้น จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งปั้นจากเด็กที่เรียนไม่เก่งคนหนึ่งปั้นจากเด็กที่เรียนไม่รู้เรื่องคนหนึ่งให้สอบติดได้รับราชการทหารและได้รับราชการตำรวจนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่8นะครับส่วนคำถามที่9ที่ถามกันเข้ามาใน inbox นะครับ ว่าอาจารย์รู้ได้อย่างไรข่าวการสอบคือที่รู้เนี่ยก็คือติดตามนะครับติดตามนะจากคนรู้จักบ้างจาก ลูกศิษย์บ้างอะไรเงี้ยก็คือติดตามเฉยๆแต่ที่รู้มาคือเป็นข่าวไม่เป็นทางการนะครับขอย้ำนะครับข่าวไม่เป็นทางการนะครับ เพราะว่าน้องบอกว่าเนี่ยผมจะได้เตรียมตัวถูกหนูจะได้เตรียมตัวถูกหรือท่านผู้ปกครองโทรมาผมจะได้เตรียมตัวถูกครับอาจารย์เพราะว่าลูกผมจะจบม.6 อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือลูกผมกำลัง ศึกษาอยู่ว่าจะ มาสอบข้าราชการตำรวจดีไหมมาสอบเป็นข้าราชการบรรจุทหารอากาศดีไหมอันนี้ขึ้นอยู่ความพร้อมท่านผู้ปกครองเลยนะครับ นะขึ้นอยู่ความพร้อมท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียนแต่ละคนถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย น้องสามารถมาติวได้เพราะผมเปิดติวอยู่ทุกเดือนอาจารย์เปิดติวอยู่ทุกเดือนนะครับนะถ้าเดือนไหนอาจารย์หยุดอาจารย์จะแจ้งให้ทราบ1เดือนนะครับโอเคขอขอบคุณท่านผู้ปกครองขอขอบคุณน้องๆ FC ขอขอบคุณลูกศิษย์อาจารย์นะครับที่ติดตามเพจติดตาม YouTube ของอาจารย์มาตลอดโอเคครับสวัสดีครับ